สวัสดีพี่น้องจาก SL Lifestyle in Denmark ผ้าเขาปลาเด้อค่ะพี่น้องค่ะอันอากาศหนาวเย็นแล้วเด้ออัน เขามาเอากล้องขากล้องตั้งเนาะพี่น้อง อันมาพอแว่นอีตา <laughs> อันเก็บได้จากของไผบุเนาะอยู่ในป่าเนาะ แต่ว่า เขาสิว่างไว้หม่องนี้บ่ ว่างไว้นี่เนาะหาเพิ่นมาหาเนาะ เฮาจักสิเก็บไปเฮ็ดหยัง เก็บไปก็ ใส่งานบ่ได้ดอกเนาะ อือ หาเจ้าของเพิ่นมาหาเนาะเฮาก็วางไว้หม่องเก่าเนาะพี่น้องเนาะป่านำบ่ อืม ไปต่อค่ะพี่น้อง จักสิหมานเฮ็ดฮื้อสิหมานย่างออกกำลังกาย <laughs> ไปก็ไปไป เฮ็ดบ่พี่น้อง มันคือเห็ดอีหยังนี่ โอ้ยยะ อืม อืม มันคือเห็ดอีหยัง คำนั้นเป็นพุ่มใหญ่ๆนี่กะ ก็จะกินได้เนาะ เห็ดหยัง พี่น้องเอ๋ย เห็นน้ำบอกกับพี่น้อง โอ้ ไปต่อค่ะพี่น้องค่ะ หามีของดีอีกเนาะ อันนี้มันคือเห็ดอีหยัง เห็ดหางไก่งวงบ่นี่ เนาะ งามขนาดเลยพี่น้อง ฝนลิ้นพี่น้องเอ้ย แต่ว่า นี่แม่สิพาพี่น้องมาเบิ่งหม่องนี่แม่เพราะว่าตอนนั้นมันมีเทั้งเห็ดเน่าเห็ดบ่เน่าเนาะพี่น้องเห็นน้ำบ่ นี่ มัน มันเน่าหรือมันเปียกน้ำพี่น้องนี่นี่ นี่แต่ว่าก็พ่อสิได้เก็บไปเฮ็ดซอสอยู่เด้นี่เนาะ นี่ ได้จักถุงหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะหาเล่มเอานี่เนาะ ดำๆนี่ละพี่น้อง นี่ เฮ็ดขวยจุยุขี้งิอยู่นี่เนาะอันนี้อ่อนๆนี่เห็นบ่ เนาะ ต้องไปเรียกเอาเด้ออันหมูเน่าก็มีเนาะ มันมันโดนน้ำไหลมันก็เน่าได้พี่น้อง เห็ดแต่ดำเห็ดดำดำ เนาะพี่น้อง เดี๋ยว ย่างเบิ่งอีกจักหน่อยก็เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งอันนั้นอีกชนิดนึงเนาะนี่เน่าแล้วค่ะ นิ่ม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 นานี่สิบ่ค่อยพ่อเห็ดนาแหล่เด้อค่ะแหล่อีหลีค่ะแต่ว่าก็โดนแหบเบิดเนาะจ้ะ ขามันก็สิกินได้อยู่แต่ว่าบ่เอาดอกเนาะเอาไว้ทำพันธุ์อยู่นี่เนาะเฮามาจอบเบิ่ง แนวแสบแนวนัวเนาะตะวันบ่มี ไปต่อพี่น้องค่ะ ย่างย่างมาอีกก็มาพ้อเห็ดอันนี้พี่น้องอันนี้คือสิแม่นเห็ดกินได้เนาะเห็ดสีม่วงม่วงนี่เนาะแต่ว่ามันเฒ่าแล้วล่ะเนาะอืมนี่เห็นเขาเก็บอยู่ค่ะอันช่องอื่นๆเขาเนาะอืมแต่ว่าข้างเทิงหนามันนี่เนื้ออมน้ำว่าฝนเนาะพี่น้องว่าน้ำบอนี่เฒ่าแล้วค่ะอืมเฮ้ยเห็ดเฒ่าตัวนี้อืมอมน้ำนั่นหนักขนาดเลย <laughs> มาหาเหรียญปลาบ่ได้เห็ดหรอกค่ะพี่น้องเอ้ยนะเดี๋ยวถ่ายรูปจักปื๊บเนาะพี่น้องเนาะเฒ่าไปพี่น้องต้องเป็นเห็ดผึ่งเลือดว้ายเบิ่งได้ป่ะพี่น้องหึคือมีเจ้าของมีเจ้าของหึเอาดีป่ะพี่น้อง <laughs> ว้ายไปต่อพี่น้องย่างย่างมากก็มาพ้อเห็ดอันนี้พี่น้องอันเขาเอิ้นเห็ดอีหยังนี่จำชื่อบ่ได้ล่ะพี่น้องเอ้ยเห็ดสมองสมองหมูสมองหยังนี่นี่เนาะแต่ว่าจำบ่ได้แล้วบ่ได้เก็บโดนมันมีโตมีพิษเนาะโตกินบ่ได้อยู่อืมอันนี้อันนี้ไม่ทราบจำบ่ได้ค่ะแต่ว่าอันนี้ค่ะหลายๆนี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็คืออันเห็ดเห็ดกระเทียมเด้อค่ะพี่น้องอันดอกเห็ดอันนี้ก็หลายดอกอยู่ในอันดำๆนี่เนาะเห็ดสมองเห็ดอีหยังเขาเอิ้นนี่เนาะนี่อีกดอกนึงยางงาม <laughs> ปุ่นอีกปุ่นปุ่นปุ่นเห็นบ่พี่น้องเห็นน้ำบ่สองดอกเนาะหลายดอกอยู่แต่ว่ากินบ่เป็นค่ะพี่น้องแต่ว่าอันนี้อันเห็ดกระเทียมนี่เนาะหลายๆเนาะเก็บเนาะเก็บเอาไปตากตากตากอันเฮ็ดเป็นผงอันผงกินมันสิคือกระเทียมเลยพี่น้องเนาะฝรั่งเขากะสิเอาไปเฮ็ดเครื่องปรุงเนาะหอมกระเทียมเลยล่ะพี่น้องนี่อีกดอกหนึ่งว้ายนี่นี่เห็นบ่ค่ะเนาะว่ามันเคยเก็บแต่ว่ามันอีกอย่างหนึ่งเก็บไปตากแห้งเนาะแต่ว่าจำบ่ได้เด้อบ่ได้เก็บมันมีเสียงรถเสียงหยังเสียงอันเห็นดำๆกะมีแต่อันพวกเห็ดทานเด้อพี่น้องเห็ดทานเน่าเด้อค่ะ ฝนกระตกโปยๆไปย่างต่อค่ะพี่น้องย่างย่างมาอีกก็พอดอกเห็ดกระเทียมเนาะดอกเห็ดกระเทียมเลยค่ะพี่น้องเนี่ยมีสองสามดอกว่าพ่อสิเก็บดอกมันต้องหลายๆเนาะหม่องมันหลายๆก็มีเด้อพี่น้องไปต่อค่ะหม่องนี้ก็สิคันเก็บก็สิได้หลายดอกอยู่นี่เห็นนี่อีกสองดอกข้างนี้เนาะเป็นคู่เป็นคู่อยู่พี่น้องบ่เห็นน้ำดอกมันต้นหน่อยเนาะดอกน้อยพี่น้องไปต่อค่ะพี่น้องเอ้ย เอส แอล เจอแจ็คพอตแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นน้ำบ่พี่น้องบางหันเห็นผัวเมียคู่หนึ่งเนาะเขาก็มาเก็บฟังทางนี้ว่าสั่นว่าเห็นบ่ว้ายเห็นแล้วค่ะเห็ดขอนสนพี่น้องเอ้ยว้ายโอ้ยพี่น้องโอ้ยเพื่อนรอบขอนเลยพี่น้องเดี๋ยวเสียไปเบิ้งแต่พุ่นบ่ทันเก็บเนาะย่างต่อย่างต่อบุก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 มีอีกพี่น้องพี่น้องมาเบิ้งทางนี้นี่โอ้ยแต่ว่าอันนี้บานเบิดแล้วพี่น้องโอ้พูดไหมบานเบิดแล้วพี่น้องบานเบิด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 พี่น้องแสดงนี่ตรงแถวนี้ต้องมีอีกที่หนูเฮ้ยบานเบิดนี่พี่น้องเอ้ยจุ่มๆมีบ่นี่เนาะหลายขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปจักปืดกันเนอะตั้งกล้องเก็บเด้อพี่น้องเด้อใส่ถุงคือเก่าล่ะเปียกพี่น้องฝนมันตกเนาะเห็นบ่พี่น้องฮะเพราะว่าเห็ดนี่มันต้องใส่มือมือหนึ่งมือหนึ่งอันจับมีดเนาะพี่น้องได้ยินบ่อันทดสอบของใหม่คือเก่าเนาะเฮากะถ่ายไปอันใส่ได้ก็ค่อยว่ากันเนาะพี่น้องเนาะตัดเอาเลยพี่น้องอย่างงามเลยโอ้ยดีใจพี่น้องเอ้ยได้เก็บเห็ดขอนว่าจันสิบ่ได้เก็บน้ำเขาละปีนี่เนาะเห็นสองผัวเมียเนาะเพิ่นเก็บเพิ่นก็เรียกเอาแต่ดอกตุ่มๆมันเนาะมื้อนี้คนออกมาปั่นจากงานหลายๆเด้อพี่น้องโอ้อ่อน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 น้อยๆก็ยังมีอยู่พี่น้องโอ้ดีใจแห้งดีใจแห้งหลายเมื่อนั่งเก็บก้นบ่เปียกพอพี่น้อง <laughs> ตัดเอาถุงมือก็บ่ได้ใส่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดอันนี้ตัด ทุกปีนี้ได้หลายหลายได้เห็ดอันนี้เนาะแต่ปีนี้บ่คิดบ่ฝันเด้อพี่น้องอันว่าสิได้เก็บมันเนาะเห็นแต่ทางอื่นเขาเก็บกันยัวยัวยัวอยู่เนาะเห็ดเห็ดเลี้ยงเห็ดดำสารพัดเห็ดทางอื่นเขาเก็บมวนกุ๊บเนาะนอร์เวย์ก็อันเนี้ยมีแต่งามๆตัดเอาพี่น้องเอ้ยจมมุมๆอยู่ผู้เดียวเนาะมาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องอืมอืมอืมเดี๋ยวเขาไปแต่งเอาอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะขาขาเหย้าขาสั่นก็มีพี่น้องตัดออกขามันกรอบเด้อพี่น้องเอาไปพัดเนาะผัดไฟแดงผัดน้ำมันหอยนั่นล่ะบะพี่น้องแล้วแต่ผู้มักเนาะผู้มักเผ็ดกะตำพริกตำกระเทียมผัดยั่วยั่วยั่วกินเล่นกระแซบเด้อพี่น้องปีก่อนเนาะเนาะอันไพ่เซ่ออกจากป่าเลยผู้เดียวเนาะโอ้ขาไหมเอาเสียดายนี่ดีอยู่ในป่าก็มีพี่น้องโอ้เอาต่อเดียวก็เอาบ่เบิดดอกพี่น้องเนาะต่อพุ่นบานเบิดแล้วเสียดายเนาะคันที่ถอดหมวกออกก็เดี๋ยวมันสิเปียกฝนเนาะพี่น้องโอ้ยตัวพยาธิเอ้ยตัวอันทาก <laughs> เว้าอยู่ผู้เดียวฝรั่งปั่นจักรยานผ่านมากก็ถือว่าโอ้ยยายนี่เว้าหยังเนาะผู้เดียวเนาะเว้าผู้เดียวแล้วมาผู้เดียวก็เว้าผู้เดียวเนาะ <laughs> หมวกก็คลุมหัวแล้วพี่น้องเลยแต่ว่ามันก็กันฝนได้อยู่เนาะย่างไปตัวทากกับมักมะลิอยู่แท้ๆโอ้อันนี้อ่อนๆเลยจัดการบ่ได้มาอีกเพราะว่ามื้ออื่นแฟนก็สิไปอันนั้นเนาะพี่น้องตั้งไว้เท่านี้แหละแฟนเพิ่นสิไปประชุมเนาะไปสวีเดนเนาะเขามีประชุมกันแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ขับรถไปไปวันอาทิตย์ก็สิกลับกลับวันจันทร์ยามมื้อแลงบ่เนาะมันก็สิเอาไปล้าง ที่บ่ได้หาถุงมือมาใส่บ่พี่น้องมาเด้อพี่น้องพี่น้องหลายคักโอ้ยแจ็คพอตแล้วเฮ็ดได้เสียไปเบิด <laughs> เนาะอืมงามหลายขนาดเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ดีใจแห้งเริ่มมันนี่อืมกระตาก็บ่ได้เอามานำพี่น้องบ่คิดว่ามันสิได้เห็ดเนาะมาจอบเบิ่งซื่อๆเนาะแล้วหาหามีเนาะพี่น้องเฮ้ยเห็นบ่ค่ะพี่น้องแม่อ่อนๆอยู่อ่อนๆอยู่พี่น้องหัวน่ะว้ายหัวน่ะว้ายเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งอีกเด้อไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเพียบานเบิดฮะบานเบิดฮะเพียก็ต้องเรียกหาเอาจุ่มๆเนาะพี่น้องเนาะฮะพี่อีกเพียโอ้พุ่นพุ่นอีกข้างพุ่นก็หลายกอบักใหญ่ก็มีพี่น้องว้ายฟ้าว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 บ่มีคนแย่งเด้อค่ะไปต่อพี่ไปต่อพี่เห็นน้ำบ่พี่น้องเก็บเด้อค่ะปะทีนี้เนาะว้ายเมื่อยเมื่อยตั้งกล้องตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งเอาเนาะโอ้ยหนาวหนาวหนาวพี่น้องโอ้ฝนก็ตกฮะแต่ออกมาแล้วเฮ็ดไดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไดได้หม่องอื่นแฟนก็บ่อยู่เนาะโอ้ที่ได้บ่นั่งรถเมล์มาเก็บติคันอันเฮ็ดหลายบัดนี้มื้ออื่นก็ยังเก็บได้เด้อนี่พี่น้องเพราะว่าดอกน้อยๆตุ่มๆตุมุติมีก็ยังหลายอยู่แม่นี่แม่เอาไว้มื้ออื่นกันได้มาเนาะอันเห็นอยู่ไสล่ะพี่น้องเอ้ยมันหลายหันไปทางใดก็แม่นเบิดเด้อฮึอยู่ไสล่ะฮึเห็นหลายๆไหมโอ้ยพี่น้องเอ้ยกล้องก็ลืมปิดโอ้ฝนไหมไปบ่ถึกทางพี่น้องพุ่นหลายคักเดี๋ยวเอาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยโหดโพหลายขนาดเลยเดี๋ยวสิเอาพี่น้องเบิ่งอีกอ่อนๆอยู่เนาะนี่ต่อนี่เนาะอ๋อมืออื่นเนาะมืออื่นนี่หลายโพดหมู่บ้านแล้วก็ พี่น้องเห็นบ่บานเบิดรอบต้นไปเบิ่งก่อพี่เก็บบ่ทันเต็มถุงนะพี่น้องอันเพราะว่าสวยเรียกได้เนาะมันหลายเนาะมันบานเบิดแล้วพี่น้องพุ่นพุ่นแห้งพ่อฝนแห้งบานออกเบิดนี้เบิดพี่น้องเอ้ยดีนั่นยังได้มาทันเก็บอยู่เนาะเบิ่งก่อนนี่ดูพี่น้องบานเบิดไหมคนเขาก็หาเรียกเอาแตะตุ่มๆคือกันเด้อันโอ้คนก่อพุ่นไหมเห็นน้ำบ่พี่น้องหกหกแต่ว่าออกไปค่ะอันเดี๋ยวสิอันปิดกล้องปิดกล้องก่อนเด้อพี่น้องอันอันมันเปียกน้ำมันเปียกน้ำก็สิหาแนวเสร็จก็เนาะพูดเดี๋ยวไปทางใดก็อัญญะเลยเบิ่งพี่น้องก่อนนี้ให้คนตัดแล้วนี่นี่แต่ว่าบ่แม่น เอส แอล ตัดเด้อแต่ว่าหมอหันเขาบ่เอาเนาะเขาก็บ่เอาคือกันล่ะเว้ยเอามาเบิ่งก่อนนี่พี่น้องฮะเอาก้อนนี้ล่ะนี่ก้อนนี้เนาะก้อนนี้ได้แต่อันนั้นอ่อนอยู่เนาะเอาไว้มือหลังเอาก้อนนี้หักโหลดพี่น้องแต่ว่าอันฝรั่งผัวเมียคู่นั้นเขามาเก็บกับมาเก็บนี่แหละเขาว่าเขามาเก็บเห็ดขอนสนก็ขอเบิ่งกระตาเพิ่นก็ได้เครื่องกระตาแต่ว่าเพิ่นบ่เอาขาเด้อค่ะเห็นแต่เพิ่นตัดเอาแต่ดอกมันเนาะฝรั่งกินแต่ดอกเด้อเพิ่นน้องบ่กินขาโอ้สงสัยแขวบ่มีเนาะแต่ว่ามันกรอบอยู่เด้พี่น้องเว้าอยู่ผู้เดียว <laughs> มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งอันเอสแอลเก็บเห็ดเด้ออันบ่เอิ้นมาเก็บน้ำดอกเพราะมันไก่ <laughs> มันไก่กันเนาะ <laughs> สิบ่มีคนมาดอก <laughs> มันไก่ไก่กันเนาะบ่ค่าตั๋วเครื่องบินก็แพงเนาะ <laughs> เดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้กลับเมืองไทยละแต่ว่ายังบ่ฮู้อ่อนๆอยู่พี่น้องไปต่อค่ะเราก็ไปต่อมานี่ละมาเก็บมือหลังได้ละเห็นอยู่ใส่แล้วกอบักยังใหญ่เลยแต่ว่าเขาก็ลงมานี่ว้ายอันนี้มันคือเห็ดลิ้นจือบ่เนี่ยจือแดงจือเหลืองจือหยังอันว่าหันก็ลงมานี่นะมาทางนั้นเนาะอันฝนเริ่มหยุดแล้วพี่น้องอันอันว่าหันเห็นฟังทางนี้ไหมเดี๋ยวสิไปพี่น้องเบิ่งเนาะเน่าเบิดพี่น้องเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งโอ้ปีนี้หลายคุณอันนึงอ่อนๆอยู่บ่เพิ่นบ่ค่ะเน่าเบิดแล้วก่อนนี่เนาะเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งก่อนนี่ว้าวอันยังนี่เอาเห็ดผึ่งดอกนี่ไหมงามตัวนี้เอาเอาอันใดงามก็เอาเนาะพี่น้อง ได้ล่ะเห็นอยู่ไสล่ะ ฮะ เอา เอาห้อยห้อยคนตัดไปแล้วพี่น้อง นี่ห้อยเจ้าของ นั่นนั่นก็ตัดแล้ว โอ้ย ไปทางอื่นตัว ไหนเขาตัดแล้วครับเฮาก็บ่ตัดแล้วเนาะ ไปต่อ เห็นอยู่ไสล่ะฮะ เพิ่นเลย มวนกุบ มวนกุบ ฮะ ฮะ มาบังก่อนนี่พี่น้อง ฮะ โอ้ยก่อนนี่ก็บานเบิดแล้วพี่น้อง ฮะ เห็นไหม บานเบิดแล้ว เฮาบ่เอาเนาะ เฮาจะไปเรียกเอาตุ่มๆออกไปตะโน้นหมดละเห็นอยู่ทั้งโน้นพุ่นเนาะ โอ้โอ้พี่พี่พี่ บานบ่บานบ่ บานเบิดบ่ เห็นไหม มันแห่งโดนฝนมันก็บานเร็วได้อพี่น้อง เห็นไหม ว้ายถ่ายรูปจากบึดกันเด้อพี่น้อง บ่เก็บให้เบิ่งเด้อก่อน
สวัสดีพี่น้อง เอส แอล ก็มาฮอดบ้านแล้วฝนไล่แฟนไปฮับกลับบ้านย่านเปียกเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิเอาเห็ดให้พี่พี่น้องเบิ่งเนาะว่ามันได้หลายปานใดเนาะล้างเรียบร้อยแล้วก็มีแต่ที่ต้มลวกเฮืออบไว้เนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกันค่ะแล้วก็สิได้ลากันเลยเด้อลาตอนนี้เลยเด้อแล้วก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะคันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆให้ SL life style in Denmark นำเด้อพาเขาป่าจอบเห็ดได้เห็ดขอนสนอยู่จ้าพี่น้องค่ะ